เครื่องปรุงโซเดียมต่ำผลิตออกมาเพื่อเอาใจคนรักสุขภาพ โดยสามารถเลือกปรุงอาหารด้วยน้ำปลาให้ได้รสได้กลิ่นที่ใกล้เคียงกันกับน้ำปลาเหมือนเดิม แต่ที่ไม่เพิ่มเติมตามไปด้วยก็คือปริมาณโซเดียมที่เป็นสาเหตุของโรคหลายๆอย่าง รวมไปถึงโรคไตและความดันโลหิตสูงค่ะ ถึงแม้ว่าเครื่องปรุงโซเดียมต่ำนั้นจะดีต่อสุขภาพของคนทั่วไปนะคะ แต่ว่าสำหรับผู้ป่วยโรคไตแล้วก็ยังถือเป็นสิ่งต้องห้าม เพราะถึงแม้ว่าจะมีโซเดียมต่ำ แต่ก็ถูกแทนที่ด้วยโพแทสเซียมคลอไรด์ที่เป็นเกลือซึ่งให้รสเค็มเหมือนกัน เกลือโพแทสเซียมคลอไรด์นั้นไม่เหมาะกับผู้ป่วยโรคไตค่ะ เพราะไม่ว่าอย่างไรก็ตามไตยังคงต้องทำงานหนัก เพื่อกำจัดโพแทสเซียมคลอไรด์ออกไปจากร่างกายอีกอยู่ดีปัจจุบันนี้มีผู้ผลิตบางรายที่ผลิตน้ำปลาโซเดียมต่ำด้วยการดึงเอาโซเดียมออกมาจากน้ำปลา โดยใช้วิธีแยกสารผ่านเยื่อด้วยไฟฟ้า ไม่ได้มีการทดแทนด้วยความเค็มด้วยเกลือโพแทสเซียม เพราะฉะนั้นถ้าหากอยากลองน้ำปลาโซเดียมต่ำอาจจะต้องสังเกตข้างขวดนะคะว่าเขาผ่านกรรมวิธีลดโซเดียมอย่างไร หรือมีส่วนผสมของโพแทสเซียมสูงหรือไม่ คราวนี้มาดูกันต่อค่ะ ว่าเครื่องปรุงโซเดียมต่ำนั้นเหมาะกับใครบ้าง แน่นอนนะคะว่านอกจากคนสุขภาพปกติที่อยากจะจำกัดปริมาณการทานโซเดียมในมื้ออาหารแต่ละมื้อแล้ว คนที่สามารถทานเครื่องปรุงชนิดนี้ได้ ก็คือผู้ป่วยโรคความดันโลหิตสูง เพราะความดันสูงมีโซเดียมเป็นตัวกระตุ้นให้เกิดอาการมากยิ่งขึ้น แต่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับโพแทสเซียมแต่อย่างใดค่ะ บางกรณีที่ผู้ป่วยโรคความดันโลหิตสูงมีสาเหตุมาจากความบกพร่องในการทำงานของไต ที่ไตไม่สามารถขับโซเดียมที่เกินความจำเป็นออกจากร่างกายได้ จนโซเดียมสะสมร่างกายมากเกินไป แล้วก็เป็นสาเหตุของอาการความดันโลหิตสูง นี่ก็ต้องปรึกษาแพทย์เช่นเดียวกัน เพราะปริมาณโพแทสเซียมในเครื่องปรุงโซเดียมต่ำอาจทำให้ไตทำงานหนักมากกว่าเดิมค่ะ ในกรณีที่ไตทำงานบกพร่องไม่สามารถขับโพแทสเซียมที่เกินความจำเป็นออกจากร่างกายได้ก็อาจทำให้เกิดการคั่งของโพแทสเซียมในร่างกาย โดยจะมีอาการชาที่บริเวณขาแขน ในกรณีที่มีอาการหนักขึ้นเรื่อยๆ อาจจะมีอาการซึมเศร้า จิตใจสับสน ตัวซีด ตัวเย็น ความดันเลือดลดลงอย่างมาก เป็นอัมพาต หัวใจเต้นผิดจังหวะ จนหัวใจหยุดเต้น แล้วก็เป็นสาเหตุที่ทำให้เสียชีวิตได้ค่ะ จริงๆแล้วโซเดียมไม่ได้มีเพียงแค่ในเครื่องปรุงอาหารประเภทอื่นๆ ก็มีจำนวนโซเดียมอยู่เหมือนกันนะคะ เช่นไข่ไก่หรือนมสดที่เรารณรงค์กันให้ลดการปรุงอาหารรสชาติเข้มข้นแซ่บจี๊ด เนื่องจากว่าในอาหารปกติเองก็มีโซเดียมตามธรรมชาติอยู่แล้วจำนวนหนึ่ง การปรุงอาหารรสจัดเข้าไปอีก ก็ยิ่งเพิ่มปริมาณโซเดียมในอาหารแต่ละมื้อให้มากขึ้นค่ะ อาหารที่ผู้ป่วยโรคไตควรต้องระวัง นั่นก็คืออาหารที่มีปริมาณโซเดียมและโพแทสเซียมสูงทั้งหมด ทั้งน้ำปลา เกลือแกง เครื่องปรุงรส ซอสปรุงรสต่างๆ ซอสสุกี้ กะปิ อาหารหมักดอง ไข่เค็ม ปลาเค็ม ขนมถุงที่ใส่เกลือ และเครื่องปรุงรสมากๆ อาหารที่มีโพแทสเซียมสูงได้แก่ผักใบเขียว กล้วย ส้ม มะละกอ ขนุน มะเขือเทศ แคนตาลูป ทุเรียน มะขาม และผลไม้แห้งทุกชนิดค่ะ นอกจากนี้ยังต้องควบคุมการทานอาหารที่มีฟอสฟอรัส เช่นรำข้าว เนยแข็ง ผลิตภัณฑ์ต่างๆที่ทำจากนม ไข่ปลา ไข่แดง กุ้ง ปู และจำกัดอาหารประเภทโปรตีนไม่ให้มากเกินไป เพื่อลดภาระการทำงานหนักของไตอีกด้วย ถ้าเกิดไม่แน่ใจว่ากำลังทานอาหารที่เหมาะสมกับสุขภาพของตัวเองอยู่หรือไม่ ก็แนะนำให้ปรึกษาแพทย์ประจำตัว หรือนักโภชนาการเพื่อความมั่นใจจะดีกว่านะคะ เพราะว่าสุขภาพที่ดีเริ่มต้นจากการเลือกทานอาหารที่มีประโยชน์ และเหมาะสมกับสภาพร่างกายของเรานั่นเองค่ะ ส่วนอีกเรื่องหนึ่งที่อยากจะนำมาฝากกันในวันนี้ เชื่อว่าหลายคนคงจะรู้จักดอกเกลือ หรืออาจจะเคยได้ยินแต่ไม่แน่ใจนะคะว่าดอกเกลือคืออะไรมีประโยชน์อย่างไร เพราะฉะนั้นวันนี้เรามาทำความรู้จักกับดอกเกลือกันค่ะ ดอกเกลือเป็นวัตถุดิบอย่างหนึ่งที่ได้จากการผลิตเกลือทะเล ซึ่งพบว่ามีประโยชน์มากมายอย่างที่เราคาดไม่ถึงเลยนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในด้านการรักษาโรค การดูแลสุขภาพร่างกายและผิวพรรณดอกเกลือคือผลผลิตแรกของการทำนาเกลือค่ะ จะมีลักษณะเป็นเกลือทะเลที่อยู่บนผิวน้ำ ถ้าเกิดชิมรสชาติเนี่ยจะมีความรู้สึกว่าไม่เค็มมากเท่าไหร่ แถมยังมีความหวานบ้างเล็กน้อย ดอกเกลือที่มีความบริสุทธิ์มากๆนั้นจะอุดมไปด้วยแร่ธาตุหลากหลายชนิดทีเดียว เช่น ไอโอดีน แคลเซียม และแมกนีเซียมเป็นต้น ดอกเกลือมีค่าความชื้นสูงกว่าเกลือธรรมดาทั่วไปถึง ห้า เท่านะคะ ทำให้แร่ธาตุเหล่านั้นสามารถซึมซับสู่ผิวหนังอย่างมีประสิทธิภาพ เพราะฉะนั้นจึงเป็นที่นิยมในการนำมาใช้รักษาโรคผิวหนัง และใช้เป็นส่วนผสมของผลิตภัณฑ์สปา รวมไปถึงผลิตภัณฑ์บำรุงผิวทั้งหลายค่ะ ดอกเกลือจะแตกต่างกับเกลือทั่วไป โดยนอกจากจะมีความบริสุทธิ์สะอาดมากกว่าเกลือเม็ดทั่วไปแล้ว ก็ยังมีความแตกต่างในหลายๆด้านดังนี้รสชาติ ดอกเกลือจะมีความเค็มน้อยกว่าเกลือทั่วไป ซึ่งก็ตอบโจทย์ให้กับคนที่ต้องการลดระดับความเค็มลงมาได้ ราคา เนื่องจากดอกเกลือมีปริมาณน้อยและหายากเมื่อเทียบกับเกลือทั่วไป จึงทำให้มีราคาสูงกว่า การใช้ประโยชน์ ดอกเกลือกับเกลือทั่วไปต่างก็มีประโยชน์ที่แตกต่างกันไปนะคะ ดอกเกลือจะใช้สำหรับการรักษาสุขภาพในด้านโรค ด้านความงาม และการปรุงอาหารที่ไม่ต้องการรสเค็มมากนักส่วนเกลือทั่วไปจะให้ประโยชน์ในด้านการปรุงอาหารประเภทกะปิ ปลาร้า หรือซอส และผักดองเป็นต้นค่ะ ด้วยความที่ดอกเกลืออุดมไปด้วยแร่ธาตุต่างๆมากมายที่เป็นประโยชน์ต่อสุขภาพร่างกาย เราจึงสามารถใช้ดอกเกลือช่วยบรรเทาอาการ หรือการรักษาโรคอย่างง่ายๆได้ด้วยตนเองดังนี้ค่ะ กลากเกลื้อนและโรคสะเก็ดเงิน ให้นำดอกเกลือผสมน้ำแล้วนำมาอาบบริเวณที่เป็นโรคปวดข้อต่อให้นำเอาดอกเกลือไปละลายกับน้ำอุ่นแล้วใช้ผ้าชุบน้ำ จากนั้นก็ให้ประคบตรงข้อที่ปวด กลิ่นเท้า นำดอกเกลือผสมกับน้ำอุ่นแล้วแช่เท้าทิ้งไว้ประมาณ สิบห้า นาที โดยให้ทำกันซ้ำๆบ่อยๆค่ะ รักษาเชื้อราบนหนังศีรษะ นำดอกเกลือผสมน้ำเล็กน้อยแล้วขัดหนังศีรษะให้ทั่ว เมื่อขัดแห้งแล้วให้ล้างออกเพื่อขจัดเศษเกลือ ผมร่วง นำดอกเกลือละลายในน้ำอุ่น แล้วจุ่มผมลงไป ให้ผมเปียกชุ่มจนถึงหนังศีรษะ จากนั้นให้นวดหนังศีรษะประมาณ สาม นาที แล้วหมักไว้ด้วยการโพกผ้าขนหนูอีก สาม นาทีเช่นเดียวกัน เสร็จแล้วก็สระผมให้สะอาดและควรทำต่อเนื่องสัปดาห์ละครั้ง โรคช่องปาก นำดอกเกลือผสมกับยาสีฟัน หรือนำมาผสมกับน้ำแล้วบ้วนปากก็ได้ ในแง่ของสุขภาพความงาม ในการช่วยถนอมดูแลผิวพรรณ มีการนำดอกเกลือมาผสมกับน้ำมันที่มาจากธรรมชาติ หรือส่วนผสมอื่นๆ สำหรับการสครับผิว หรือขัดผิวก็จะช่วยในเรื่องของผิวพรรณได้ดังนี้ค่ะ แก้ปัญหาสีผิวไม่สม่ำเสมอ ลดรอยจุดด่างดำสถาบันวิจัยเกลือในสหรัฐอเมริกาเขาพบว่าดอกเกลือสามารถลดรอยจุดด่างดำ รอยหมองคล้ำ แก้ปัญหาสีผิวไม่สม่ำเสมอได้เป็นอย่างดีทีเดียวนะคะ เนื่องจากมีแร่ธาตุโพแทสเซียมที่ช่วยทำให้ผิวสดชื่น ขาวกระจ่างใสขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติ
รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ นอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook แอปพลิเคชัน TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้น คุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ